ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติทรงเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประเสริฐยามันผู้ชนะเลิศการทดสอบกอรีในงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโดยมีนายมานิตทองแสงผู้แทนคณะกรรมการจัดงานให้ความหมายภาษาไทย จากนั้นนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีกราบบังคมทูลชีวประวัติของศาสดามูฮัมหมัดโดยสังเขป งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเป็นงานฉลองสำคัญของชาวไทยมุสลิมเพื่อรำลึกถึงเกียรติประวัติเชิดชูคุณธรรมคำสอนและร่วมสดุดีศาสดามูฮัมหมัดมุ่งมั่นและสร้างความตระหนักในการน้อมนำคำสอนและแบบฉบับอันประเสริฐยิ่งของศาสดามูฮัมหมัดมาเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตเพื่อเกิดความรักและความสงบสุขแห่งมวลประชาชาติ งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ห้าสิบเก้า ซึ่งสำนักจุฬาราชมนตรี สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด คณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด สมาคม มูลนิธิโรงเรียน องค์กรมุสลิม องค์กรภาครัฐและเอกชนร่วมกันจัดขึ้น ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ เมษายนนี้ เพื่อนำเสนอเกียรติคุณของศาสดามูฮัมหมัดผ่านนิทรรศการวิชาการ และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะที่ทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยมุสลิมรวมทั้งเพื่อแสดงศิลปะและวัฒนธรรมอิสลามที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตมุสลิมที่บูรณาการกับสังคมไทยมาช้านานและให้เกิดเอกภาพในการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามตามพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จากนั้นพระราชทานถ้วยรางวัลแก่นายประเสริฐรามันผู้ชนะเลิศการแข่งขันทดสอบกอรีประเภททั่วไปชาย และนางสาวดารามูตะศรียะมูดีผู้ชนะเลิศการแข่งขันทดสอบกอรีประเภททั่วไปหญิงประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระราชทานถ้วยรางวัลแก่นายอดัมแวแมะผู้ชนะเลิศการประชันเสียงนกเขาชวาและพระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสในพิธีเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก
ที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้น นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงศรัทธาและเจตนารมณ์ที่จะรำลึกถึงเกียรติประวัติอันประเสริฐของท่านนบีมูฮัมมัดแล้ว ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะน้อมนำจริยวัตรอันงาม และหลักธรรมคำสอน ของท่านนบีมูฮัมมัด มาเป็นแบบอย่าง และแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วย หากชาวไทยมุสลิมทุกคน พร้อมใจการประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ และร่วมกันสร้างความรู้ความเข้าใจ ในหลักการของศาสนาอิสลาม อย่างถ่องแท้ถูกตรง ก็จะอำนวยประโยชน์ทั้งแก่ชีวิต ของแต่ละคน และสังคม ประเทศชาติ ซึ่งมีความแตกต่างหลากหลาย อาจจะเป็นการสดุดี เกียรติคุณของท่านนบีมูฮัมมัดได้อย่างดีที่สุด
จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประสานศรีเจริญ ประธานฝ่ายพิธีการศาสนา อ่านบทร้อยแก้ว วันประสูติองค์พระศาสดาเป็นภาษาอาหรับ นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีนำกล่าวดูอา ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์เป็นภาษาอาหรับ พร้อมอ่านบทสดุดีพระเกียรติคุณ และการประสานเสียงจากคณะกรรมการอิสลาม และอิหม่ามประจำมัสยิดต่างๆ พระเทศกาลอาทินิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาทศมราชา มหาวชิราลงกรณ์ จำลองกำแพงและประตูของพระบรมมหาราชวัง ประกอบด้วยสายธารแห่งน้ำพระราชฤทัย ดุจมหาชลาลัยบรมราชจักรีวงศ์ ฉายภาพพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี โฟโต้บูธ โครงการพระราชดำริที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รวมทั้งนิทรรศการพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิทรรศการการสร้างความเชื่อมั่นฮาลาลของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์และบริการฮาลาลผ่านแนวทาง สอง เอ ไอ ประกอบด้วย เอ ไอ วัน คือการฝึกฝนและปฏิบัติจริงในทุกมิติของงานด้านฮาลาลทางด้านมาตรฐานฮาลาลห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญและความเข้าใจเชิงลึกในการกำกับดูแลและพัฒนาระบบฮาลาลเช่นนิทรรศการสมุนไพรศาสดาแสดงตัวอย่างสมุนไพรที่กล่าวถึงในอัลฮะดีษที่เป็นความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตามแนวทางของศาสดามูฮัมหมัดเช่นฮับบะตุสซาวดะหรือเทียนดำและอินทผลัม รวมทั้งนิทรรศการความรู้เรื่องมาตรฐานฮาลาลที่มุ่งส่งเสริมสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนและผู้ประกอบการเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตและธุรกิจอย่างถูกต้อง ส่วน เอ ไอ ทู คือการนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนบริการการดำเนินงานฮาลาล เช่น การใช้ เอ ไอ เพื่อให้ระบบฮาลาลได้พัฒนาอย่างมั่นคง และสอดคล้องกับหลักการศาสนา เช่นนิทรรศการแสดงการติดตามความพึงพอใจและความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ผ่านแอปพลิเคชันฮาลาลรูทเสนอการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ฮาลาลของผู้บริโภค ผ่านกิจกรรมต่างๆ